ทำนายดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่เทพฮินดูทั้ง สี่ ใบ ได้เปิดเผยเส้นทางชีวิตของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ครอบคลุมทั้งการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ซึ่งจะเป็นเหมือนแผนที่ทางจิตวิญญาณ ที่ชี้นำให้คุณก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และมีความหวัง ไพ่ที่หนึ่ง พญาครุฑ การงาน ด้านการงาน ไพ่พญาครุฑสะท้อนถึงพลังแห่งการเคลื่อนไหว ความกล้าหาญ และความรับผิดชอบ คุณจะมีงานสำคัญที่ต้องจัดการ และมีโอกาสได้แสดงศักยภาพเต็มที่ หากมีปัญหาหรือภาระที่หนัก คุณจะสามารถใช้ความเข้มแข็งเอาชนะได้ อาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้าให้ทำงานที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ วันนี้เหมาะกับการลงมือทำ การเดินทางเพื่อติดต่อเจรจา และการแก้ไขปัญหาใหญ่ๆ ไพ่ที่สอง พระยายม การเงิน การเงินวันนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไพ่พระยายมอาจหมายถึงการใช้เงินก้อนโตเพื่อสะสางหนี้สิน การลงทุนใหม่ หรือการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป แม้จะดูตึงมือในระยะสั้น แต่ก็เป็นการจัดระบบการเงินให้สะอาดและโปร่งใสขึ้น ไพ่พระยมยังสื่อถึงการปิดฉากเก่าเพื่อเริ่มใหม่ ดังนั้นถ้าคุณกล้าจัดการเรื่องเงินอย่างจริงจัง วันนี้คือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในอนาคต ไพ่ที่สาม พระแม่ธรณี ความรัก ด้านความรัก ไพ่พระแม่ธรณีเป็นเทพีแห่งแผ่นดิน ผู้โอบอุ้มและมอบความมั่นคง สำหรับคนโสด คุณอาจได้พบใครบางคนที่จริงใจ มั่นคง และพร้อมจะดูแลกันในระยะยาว ความสัมพันธ์ที่เริ่มบนนี้มีแนวโน้มมั่นคงและยืนยาว สำหรับคนมีคู่แล้ว ความรักจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความใส่ใจ และการดูแลซึ่งกันและกัน แม้จะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ให้เหนื่อยใจบ้าง แต่ก็จะผ่านไปได้เพราะพื้นฐานของความรักแข็งแรง ไพ่ที่สี่ พระสุริยะ สุขภาพ สุขภาพวันนี้แข็งแรงสดใส ไพ่พระสุริยะคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้ส่องแสงพลังชีวิต หมายถึงร่างกายมีพลังและสดชื่น เหมาะแก่การออกกำลังกาย หรือเริ่มต้นการดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง สิ่งที่ควรระวังคือความเครียดจากการทำงานหนัก หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ หากคุณจัดสมดุลการทำงานกับการพักผ่อนได้ สุขภาพจะดีเยี่ยม และมีพลังใจมากพอที่ทำทุกสิ่งให้สำเร็จ บทสรุป สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนในวันนี้ การงานต้องใช้พลังและความรับผิดชอบสูง แต่คุณจะทำได้สำเร็จ การเงินมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต ความรักมั่นคงและอบอุ่น ส่วนสุขภาพแข็งแรง มีพลังใจเต็มเปี่ยม บทสรุปปิดท้าย ไพ่ทั้งสี่บอกเราว่า ผู้ที่เกิดบนพุธกลางคืนในวันนี้ หากคุณกล้าลงมือทำและกล้าจัดการสิ่งที่ค้างคา ทุกด้านของชีวิตจะก้าวสู่ความมั่นคง ความรักจะเติมเต็มหัวใจ และสุขภาพจะเป็นพลังหนุนให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใส เต็มไปด้วยพลังบวก ความสุข และความสมหวัง สาธุครับ ถ้าถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ